สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 24 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู <coughs> ผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับของงวดที่ผ่านมานะคะ รอบที่ผ่านมาวันที่ 22 แอดให้เด่นที่ 3 6 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 3 ก็ไม่มาเนาะพี่น้องจ๋าดูไปเลือกตัวผิดจริงๆเลย 6 กับ 9 มานะคะ ผลที่ออกก็คือ 1 6 9 4 9 0 นะคะ 6 นี้ก็มาในล่างของ 6 ตัวนะคะ ล่างของ 6 ตัวนะคะ ส่วน 9 นี้ก็มาบนมาล่างเลยนะคะ ล่างของ 4 ตัว แล้วก็บนนะคะ มาเด่น 6 เด่น 9 นะคะ เด่น 6 เด่น 9 เนาะตามต่อรอบต่อไปนะคะ ตัวที่แอดให้รูดพลาดไปจริงๆเลยวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีเด้อพี่น้องจ๋าสูตรการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋าขอแค่คนละไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ลาวพัฒนา สูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแอดลงชุดที่เป็นตารางตัวเด่นให้ด้วยนะคะ ชุดนั้นนะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ตัวที่แอดเน้นด้วยนะ ตัวนั้นอ่ะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ตามต่อกันที่ตัวเด่นนะคะพี่ๆจ๋าตามต่อกันที่ตัวเด่น เด่นในวันนี้นะคะ แอดละกลัวแอดจับพลาดอีกเด้เนาะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นของแอด เด่นในรอบนี้แอดให้เด่นไปที่2 6นะคะเด่นไปที่2 6แล้วก็8แอดจะวิ่งรูดที่2นะคะพี่ๆจ๋าแอดจะวิ่งรูดที่2สำหรับท่านที่ไม่ชอบ2ก็ระวังไปที่6กับ8เด้อ รูดที่2กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นในสูตรนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียว ตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดเน้นไปที่ 20 นะคะ 23 24 นะคะ พี่ๆจ๋า 26 28 แล้วก็ 29 นะคะ ในสูตรนี้หากมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ